สายป่วน Family สวัสดีครับ น้องภูมิจะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์
ไข่โชว์เฉาได้
พ่อซื้อไข่ไดโนเสาร์มาให้น้องภูมิรีวิวครับ
มีเยอะนะ
น้องภูมิดูไข่ไดโนเสาร์บวกเซอร์ไพรส์ ข้างในจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่สีชมพูไม่ใช่สี
ไข่ไดโนเสาร์นะครับ
ส้ม
อันนี้เป็นไข่ไทรันโนซอรัสเล็กตัวทีเล็กนะครับ ตัวนี้ไข่อะไรลูก
อันนี้ไข่สีส้ม
อันนี้ไข่ ไทรเซราทอปไทรเซราทอปครับ จะมีนอเหมือนแรดครับ
มีจานยังไม่มา
เปิดดูข้างในสิลูกจะเป็นไดโนเสาร์บวกเซอร์ไพรส์
จะใช้แขนด้วย
ข้างในจะมีอะไรวะพ่อเปิดให้ดูพ่อเปิดให้ดูซิข้างในมีอะไร
ต้องได้ดูข้างใน
ไดโนเสาร์บวกเซอร์ไพรส์
โอเคไปค่ะ
มา
ไข่เปิด
ลุ้นกับน้องภูมินะครับ FC ทั้งหลายลุ้นกับน้องภูมิข้างในจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรครับ เดี๋ยวพ่อเปิดให้ดู
ไข่
เปิดดูสิ ไอ้ ง่าย ตัวไทรเซราทอป นะอันนี้อะไรเป็นอะไรลูก
เป็นเชการ
อ๋อ เป็น tattoo เสือครับ
ถือ
มีเสือโคร่ง tattoo แถมด้วย
ไม่ไข่ไม่ไข่
ในซองมีอะไรอีก
ไม่ไข่กระทยัก
มีอะไรอีกลูกนี่
ใช่
เซอร์ไพรส์มีอะไรในซอง ผมชอบไข่ไดโนเสาร์ครับ
จะเอ๊ะ
ดูสิโอ้เป็นลูกอมวิตามินซีนะครับ วิตามินซีรูปหัวใจกินได้ครับ เด็กน้อยอมได้ <laughs> อมได้ครับ
เป็นเช้าเช้า
ลูกอมรูปหัวใจนะครับ
เอ้ย
มี3อย่างเลย
เป็นเช้าอ่ะ
ครับ มีไทรเซราทอป1ตัว รูปเสือโคร่ง แล้วก็ลูกอมรูปหัวใจ อันนี้ใบแรกที่แกะออกมา
ที่เจ๊โทรศัพท์มา
ครับผมเดี๋ยวดูใบที่2นะ ลุ้นกับน้องภูมิใบที่2นะครับ
ไอ้ที่สามเลย
ตัวนี้มันจะเป็น ไทรันโนซอรัสเล็ก
เยอะ
น่าจะมีตัวทีเล็ก แล้วก็มีบวกเซอร์ไพรส์ครับข้างใน
ค่ะ
มาลุ้นกับน้องภูมินะเซอร์ไพรส์ใบนี้จะเป็นอะไร
ได้ได้
ดูเซอร์ไพรส์ใบนี้
ใช่
น้องภูมิเปิด ดูสิลูกปึ๊บ ไดโนเสาร์หนึ่งตัว อันนี้อะไรโอ้มีไอ้ ลูกข่าง มีลูกข่างนะครับ ลูกข่างหมุนติ้วๆเลย ลูกข่างหมุนติ้วๆเลยเห็นไหม <laughs> ซองเป็นอะไร ซองเป็นอะไรครับ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์
คุณชนค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกอม เป็นลูกอมรูปหัวใจเด็กน้อยกินได้ <laughs> ภูมิกินลูกอม นี่ไงมันหล่นแล้ว มีไข่ใบละ3อย่างนะครับ ไดโนเสาร์หนึ่งตัวบวกเซอร์ไพรส์อีก2อย่าง ไข่เซอร์ไพรส์ มีจำหน่ายที่เทสโก้โลตัสนะครับ ใบละ11 บาทเท่านั้นนะครับ FC น้องภูมิชอบเปิดไข่ไดโนเสาร์ลูกอมหล่นมาแล้ว ชอบไหมลูกไข่ไดโนเสาร์
หมุนไม่ได้
ลูกเสือเดี๋ยว ใส่น้ำแล้วก็ติดแขนลูกได้นะครับ เป็นรูปเสือเลยจะเท่เลย
ติด
อันนี้ลูกอมลูกอันนี้อมได้ ลูกข่างเห็นไหม ไปไหนแล้ว หมุนหมุนสิน้องภูมิหมุนสิ ทำเป็นไหม มันเตี้ยวๆเลยนี่พ่อทำให้ดู ทำให้ดู เตี้ยวๆ
มาอยู่
ไงไดโนเสาร์อยู่ในไข่ออกมาแล้ว2ตัว ไดโนเสาร์อยู่ในไข่ ฝากกดไลค์กดแชร์สายป่วน Family ด้วยนะครับ กดติดตามสายป่วน Family เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
บ๊ายบายก่อน
น้องภูมิ บ๊ายบาย FC
จะมา
สวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บายสิ
บ๊ายบาย FC พูดก่อนบ๊ายบาย FC ก่อน
บายสิ
บ๊ายบาย FC จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย FC
สวัสดีคร
บ๊ายบาย FC เร็ว
ับ
สวัสดีครับด้วยลูก เอาทำมือสวยๆเอาสวัสดีครับค่ะ
มองแม่
มองแม่นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ